วันนี้นะคะกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะได้นำเสนอในเรื่องของโครงการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 นะคะต้องบอกว่าอันนี้ไม่ใช่โครงการใหม่นะคะเป็นโครงการที่มีการดำเนินการนะคะมาต่อเนื่องนะตั้งแต่ปี 6364 นะคะปี 6465 แล้วก็ปี 6566 เนี่ยก็มีการดำเนินการมาซึ่งในวันนี้ครม.นะคะได้มีการอนุมัตินะคะวงเงินนะรวมทั้งสิ้น 7,990.6 ล้านบาทก็ประมาณ 8,000 ล้านบาทเนี่ยนะคะที่จะเป็นเงินชดเชยที่จะให้กับชาวไร่อ้อยนะคะที่ให้ความร่วมมือตัดอ้อยแล้วขายอ้อยที่มีคุณภาพโดยไม่เผานะใช้วิธีการตัดนะคะแล้วก็ให้เข้าไปสู่ในโรงงานต้องบอกว่าเรื่องนี้เราอยากขอความร่วมมือของเกษตรกรชาวไร่อ้อยเนี่ยให้ทำเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่ามันจะเป็นส่วนสำคัญในการช่วยแก้ปัญหา PM 2.5 นะคะแต่หลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวดูตัวเลข PM 2.5 ทำไมตัวเลขมันยังไม่ลดลงต้องบอกว่าวันนี้รัฐมนตรีนะคะกระทรวงอุตสาหกรรมคุณพิมพ์ภัทราพี่ปุ้ยของเรานะคะก็ย้ำบอกว่าอย่ามองเพียงแค่ตัวเลขความจริงการดำเนินการของชาวเกษตรกรเนี่ยอยากให้ไปดูด้วยตาตอนลงพื้นที่เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเกษตรกรเนี่ยเขาให้ความสำคัญนะคะในเรื่องนี้เขาปรับเปลี่ยนวิธีการทำไร่นะคะเขาเว้นช่องว่างให้มีรถเนี่ยสามารถเข้าไปในไร่อ้อยได้มากขึ้นเพื่อที่ว่าเวลาเขาเก็บเกี่ยวอ้อยเนี่ยเขาจะใช้วิธีการตัดแทนที่การเผาเนาะเพราะฉะนั้นต้องดูในเรื่องความตั้งใจและความพยายามที่จะปรับเปลี่ยนของเขาด้วยและเรื่องตัวเลขก็จะเป็นเรื่องที่ตามมาอีกทีนะคะเพราะฉะนั้น 8,000 ล้านบาทนะคะโดยประมาณนะอันนี้อนุมัติไปแล้วสำหรับจ่ายชดเชยในการตัดไร่อ้อยนะคะไม่เผาไร่